สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ค่ะ Good afternoon.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลย ช่วงบ่ายเป็นยังไงบ้างทานข้าวเรียบร้อยกันแล้วนะคะ เหลืออีกสองคาบ คาบนี้วิชาเชิดแล้วก็คาบสุดท้ายวิชาการบ้าน ดังนั้นค่ะ วันนี้นะคะ นักเรียน teacher จ๋าจะทบทวนเมื่อวานนี้ เราเรียนไปในเรื่องของอุปกรณ์กีฬา ดังนั้นคำว่าอุปกรณ์กีฬาบางอย่างคำศัพท์ วันนี้เราจะทบทวน แต่ก่อนจะทบทวน teacher จ๋าจะเปิดซีดีให้ฟังหนึ่งรอบ จากนั้นใครที่อยู่หน้าจอนี้แล้ว teacher จ๋าจะจิ้ม โดย teacher จ๋าจะหลับตา บางคนบอกว่า teacher จ๋าไม่ได้ทำหรอกเอ้ยทำนักเรียนดูสิว่ากล้อง teacher จ๋าเนี่ย teacher จ๋าจะปิดตา แล้วก็จิ้ม ดังนั้น teacher จ๋าไม่ได้โกหกจริงๆ teacher จ๋าจะหลับตาจริง ๆ แล้วก็จะจิ้มจริง ๆอ่ะตั้งใจฟังนะ ว่าวิดีโอซีดีที่ teacher จ๋าจะเปิดให้ฟัง หก คำทบทวนนะคะ Are you ready? Yes or no?
Yes.
Yes. Okay.
Yes.
Let's go. ไปกันเลย ตั้งใจฟังนะ
Page six. Let's learn. A. Learn the words. Number one.
A mitt.
Number two.
A bat.
Number three.
A skateboard.
Number four.
A helmet.
Number five.
A tennis ball.
Number six.
A tennis racket.
Number seven.
A fishing rod.
Number eight.
A bucket.
อ่า นี่ได้เวลาที่นักเรียนกำลัง รอลุ้นกันใช่ไหมล่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดีที่อยู่ในนี้ ใครจะเป็นผู้โชคดี teacher จ๋าขอแปดคน คนแปดคนที่อยู่ในนี้จะเป็นผู้โชคดี คนที่เชอจ๋าจิ้มคนแรก คนคนนั้นจะเป็นคนที่เก่งที่สุดในระดับชั้นป สี่ ได้แก ตาแนว ตาแนว คนนี้มีชื่อว่าวรันประภาพลอยแก้ว <laughs> ขอดูหน้าหน่อยสิครับ จ้าจ๋าขอดูหน้าหน่อยสิอยากเห็นหน้าโอ้คนนี้ อย่าบอกว่าจ้าจ๋า โอ้โหดูดิที่จ้าจ๋าตั้งมาโดยที่ไม่ได้ดูมาก่อนนะจ้าจ๋า number one อะอะไรลูกจ้าจ๋าอะอะไรลูกข้อที่หนึ่งถุงมือเบสบอลอะอะไรคะ
A miss.
อาเมถูกต้องค่ะ ต่อไปคนที่สอง คนที่สอง ใครต่อไปนี้เป็นบุคคลที่สอง ที่ หน้าตา น่ารักของนักเรียนทั้งหมดป สี่ ทั้งหมด อม ตึ๊บ วิ เข็มจิรา ขอดูหน้าหน่อยค่ะเข็มจิราเปิดกล้องค่ะลูกเข็มจิรา เข็มจิราค่ะอยู่ไหมคนที่น่ารักที่สุดขอดูหน้าหน่อยค่ะเข็มจิรา เข็มจิรางามดีค่ะอยู่ไหมเอ่ย อยู่ไหมนะ อ่ะโอเค ถือว่าพลาดไปคนที่สองใครจะมาแทนที่ว่าน่ารุกเอ้ยน่ารุก <laughs> คนที่น่ารักคนที่สองได้แก่ ต้าแนว อุ้ย ทำไมได้ภาวินีนะ ภาวินี คุณเป็นคนที่ได้น่ารักที่สุดของนักเรียนชั้นป สี่ คุณได้ข้อที่สองค่ะภาวินี ข้อที่สองได้แก่คำว่า อะอะไรภาวินีลูกไม้ตีไม้ตีเบสบอลลูกออกเสียงง่ายๆเลยอะไรนะ เห็นไหมปยุตาตอบแทนแล้วนะอ้าวอ้าวปยุตาเขาตอบแทนแล้วอ้าวมีการใบ้ให้กันด้วยอะอะอะ
เหลือสี่
อะไรนะใครจะตอบแทนนะเอามือจับที่หัว ใครจะเป็นคนน่ารักคนที่สามแทนเพื่อน เมื่อจับหัวเสร็จ บอกให้ยกคือยก ยัง teacher เอ่อสะอึกนิดนึงบอกให้ยกคือยกนะ เอ้ย โอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูก ยกมือ ไอ้คนแรกเลยเบญญาภากรวยนินก็คือเนมค่ะใช้ในนามเบญญาภานะอ่ะเนม
อะสเก็ตบอร์ดค่ะ
ข้อ อ่ะอ่ะอะไรนะลูกข้อที่สองนะ
อะสเก็ตบอร์ดค่ะ
อ๋อเรายังอยู่ข้อที่
อะบาทอะบาทค่ะ
อะอะไรลูกอะไร
อะบาท
ออกออกเสียงใหม่ลูกอ่ะ bat
อะบาท
ออกเสียงเป็น bat อ่ะ bat
อะบาท
โอเคเก่งมากค่ะ คนที่สาม teacher จ๋าขอเป็นผู้ชายแล้วกัน คนที่สาม เป็นบุคคล ที่นะคะ คนคนนี้เป็นบุคคลที่ ชอบช่วยเหลือคุณครูจะเป็นใครนั้นที่เป็นผู้ชายข้อที่สามจิ้ม อ้าว ได้คนคนนี้เลย สุพนัสศรีนวลประเสริฐ นัดครับข้อที่สาม
อะสเก็ตบอร์ด
อ่ะสเก็ตบอร์ดถูกต้องค่ะต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่ ทุกคนคะเอามือจับหู ทีนี้อีกห้าคนเชอจ๋าจะใช้ สมาธิของนักเรียนคนที่เร็วที่สุดข้อที่สี่แล้วนะ ยกมือ คนนี้ได้ก่อนค่ะน้องใหม่เด็กใหม่ลูกเด็กใหม่อ่ะโอเควันนี้เข้ามาเรียนแล้วลูกอ่ะหนูได้ข้อที่สี่ได้แก่คำว่าอะไรนะเอาไว้ป้องกันเวลากระแทกลูก
แป๊บนึงนะคะ teacher หน้าจอมันดับหนูมองไม่เห็น
อ๋อโอเคค่ะลูกอ่ะเห็นหรือยังจ้าเห็นแล้วนะลูกนะ อ่ะข้อที่สี่เอาไว้กันน็อกลูกคืออะไรนะอ่ะ hel อะไรลูก
Helmet
helmet เก่งมากจ้า ต่อไปข้อที่ห้าเอามือจับไว้ที่ไหล่ เราจะขยับมาเรื่อยๆไหล่ ไหล่แล้วจ้าไหล่แล้วนะ ไหล่แล้วนะ จากนั้น ยกมือ คนที่ยกได้ก่อนคือ ปะยุตา
เสื้อสีอะไรคะ
นี่ไงลูก อ่ะปายุตาลูกตอบให้เชอจ๋าหน่อยค่ะปายุตา ข้อที่ห้าลูก
อ่ะ
ten ลูก ten ten a tennis ball
A tennis ball.
โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่หกเอามือจับที่แก้ม ผู้ชายอย่ายอมแพ้นะ เฟิร์สเฟิร์สครับ แก้มเฟิร์สอยู่สูงสูงสูง <laughs> เฟิร์สบอก teacher จ๋าครับ ผมกินอิ่ม หนังท้องตึงครับ ยก ได้ก่อนเลย ทศรัตน์ค่ะ ทศรัตน์ครับ ได้ข้อ หก ลูก ทศรัตน์เก่งมาก ทศรัตน์เร็วมาก ได้ข้อ หก คือคำว่าอะไรครับ ทศรัตน์
A tennis racket.
A tennis racket ก็คือไม้ตีเทนนิสนั่นเองอุ้ยอีกสองข้อ อีกสองข้อ เอามือจับไว้ที่ไหล่ครับ ยกมือ คนที่ได้คนแรก อยู่ข้างๆกับแปม เฟิร์สค่ะ เฟิร์สบอกว่าได้สักทีเฟิร์สครับ เบ็ดตกปลาลูก a fishing rod พูดตาม teacher จ๋าเลย เปิดไมค์คะเฟิร์ส a fishing rod
A fishing rod.
โอเคเก่งมากและคนสุดท้าย ยกมือ โอ้ยติวเตอร์ได้ก่อน ติวเตอร์ครับ ข้อสุดท้ายครับ อ่ะอะไรลูก
A bucket.
A bucket ที่แปลว่าถังน้ำอ่ะทีนี้เรามาเดาคำตอบกัน นักเรียนยังไม่ต้องดูในหนังสือนะ เรามาเดาคำตอบ เป็นคู่นะลูก ข้อหนึ่งคู่กับข้อสองคิดว่าเป็นกีฬาอะไร สามและสี่คู่กันเป็นกีฬาอะไร ห้าและหกเป็นกีฬาอะไร และเจ็ดเป็นเจ็ดและแปดเป็นกีฬาอะไรอ่ะหนึ่งกับสองมี a mitt กับ a bat นักเรียนคิดว่ากิจกรรมนี้คือ ภูมิ
เบสบอล เบสบอลเบสบอล
เบสบอลภูมิเก่งมาก สเก็ตบอร์ดกับ helmet ยกมือ
สเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดภูมิโอ้โหภูมิเร็วอ่ะห้ากับหก
เทนนิส
<laughs> เทนนิสเจ็ดและแปด
ตกปลาค่ะ
ตกปลา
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 อ่ะโอเคค่ะ เก่งทุกคนเลย อ่ะทีนี้เราอ่าขอความร่วมมือนักเรียนนะคะ หลังจากตอบเสร็จปิดไมค์นะ ทีนี้เชื่อจ๋าถามค่ะ ให้นักเรียนยกมือแทนในการเปิดไมค์ ใครเคยนะคะ ลงมือเล่นกีฬาเบสบอล ใครเคยจับไม้แล้ว ใครเคยเล่น ยกมือ สเก็ตบอร์ด ได้ลองฝึกเล่นแล้วเพราะตอนนี้กำลังดังเลยแต่เล่นเป็นไม่เป็นไม่รู้แต่ที่บ้านผมมีหุ้ยไหนไหนนักเรียนดูช่องไหนไหนเร็วทุกคน ไหนไหนโชว์สเก็ตบอร์ดเพราะไหนไหนมีไหนไหนครับอ่ะไหนไหมเปิดในไม่ได้เพราะเชอร์จ๋าเห็นอนุญาตไหนครับไหนเล่นสเก็ตบอร์ดได้ประมาณไหนแล้วลูก
กำลังฝึกเล่นอยู่ครับ
โอเคครับกำลังฝึกเล่นตอนนี้อ่าตามตัวไหนแผลคงเต็มตัวสินะลูก <laughs> ไหน teacher จ๋าเป็นห่วงไหนนะเพราะว่าไหนอ่ะหุ่นอ้วนท้วมบอบบางมาลูกดังนั้นเนี่ยไหนคะใส่หมวกกันน็อกใส่สนับเข่าสนับมือหน่อยนะลูกเปิดเทอมมาโอมไหนทำไมแผลเต็มตัวไหนบอกว่าเอิมฝึกเล่นสเก็ตบอร์ดครับต่อไปห้ากับหกเทนนิส teacher จ๋าเคย แล้วนักเรียนล่ะยกมือให้เชอร์จ๋าแทนคำตอบ โอ้หลายคนเลยอนาคต สุดยอดอนาคตเดี๋ยวเชอร์จ๋าจะคอยดูในอนาคต นักเทนนิสทีมชาติไทย ขอเสียงปรบมือให้แก อาจจะเป็นบุคคลที่อยู่ในนี้ก็ได้และสุดท้าย ในวันเสาร์อาทิตย์ใครเคยไปตกปลากับพ่อ ใครเคยไปตกปลาบ้างยกมือ ว้าวใช้กิจกรรมดีมากเลย ตกเสร็จแล้วเชื่อจ๋าไม่รู้ว่าได้ปลาหรือว่าได้อะไรกันแน่นะลูกนะแต่ฝึกตกเพราะว่าเราจะใช้เวลาทำกิจกรรมนะคะให้ได้อะทีนี้ค่ะ เมื่อได้แล้วนักเรียนดูด้านล่าง นักเรียนคะดู ดูใบนี้ลูกหน้านี้หน้าหกเลยนักเรียนเห็นชัดไหมลูก
เห็นชัดค่ะครูครับ
อ่าเห็นชัด
ชัดค่ะ
อะไรนะคะลูก
เปลี่ยนเป็นแนวนอนได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
เปลี่ยนเป็นแนวนอนได้ไหมเปลี่ยนเป็นแนวนอนได้ไหมครับ
ตอนนี้เป็นแนวนอนแล้วครับ
ไปแล้วครับ
โอเคครับได้แล้วนะอ่ะดู คนแรก เจนนี่เนี่ยเขาเป็นคนถามเพื่อนเขาทั้งสี่คน คนแรก เขาใส่หมวกกันน็อกแต่เชื่อจ๋าเชื่อว่าจำเขาได้เพราะสี ดังนั้นคือคนนี้ชื่อแอนดี้ หล่อโอ้โหคนหล่อ สกอต คนที่สามใส่แว่นชุดสีแดงเคท และคนที่สี่ เขาเป็นใครเป็นบุคคลที่สี่ทีนี้เจนนี่เห็นว่าเพื่อนๆเนี่ยนะคะมีอุปกรณ์เต็มเลยทีนี้เรามาดูกันเจนนี่บอก What are you going to do นี่พวกเธอ พวกเธอจะไปทำอะไรกันหรอ พวกเธอได้ยินฉันไหมอ่ะ ฉันถามพวกเธอ แอนดี้ก็เลยตอบแทนเพื่อนว่า I'm going to go skateboarding. I'm going to go skateboarding. ฉันเหรอ อุ้ย ฉันเหรอ ฉันกำลังจะไปเล่นสเก็ตบอร์ดน่ะ ทำไม I have a skateboard and a helmet. เธอดูฉันสิ ฉันเนี่ยนะ มีสเก็ตบอร์ดกับหมวกกันน็อก ฉันจะไปเล่นสเก็ตบอร์ด เป็นไงคะ <laughs> นักเรียนบอกว่าหูยเชอร์เชอร์เป็นนักพากย์ที่ดีมากอะเสียงเจนนี่เชอร์จ๋าหวานมาก เสียงแอนดี้เชอร์จ๋าก็เสียงหล่อ แต่พอ teacher แต่ถ้าเป็นเสียง teacher จ๋าปกติแล้วเนี่ย I'm going to go skateboarding. I have a skateboard and a helmet. อ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน นักเรียนเห็นกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินด้านล่างขวามือไหมคะ
เห็น
โอ้โห ดังนั้นเรามาดูกันว่าคำตอบของสกอตจะตอบว่าอะไรนักเรียนอ่านพร้อมกันในเชื่อจ๋าก่อนนะ Go skateboarding พูดตามจ้า
Go
ต่อไปคำที่สองเป็นคำตอบเลย play tennis อ่ะ ดูด้านล่าง play baseball อ่าอุ้ยป สี่น่ารักทุกคนเลยอ่ะ และคำสุดท้าย go fishing อ่า เก่งมาก ๆ เลยทีนี้ นักเรียนคะ เรามาดูกันอ่ะรบกวนปิดไมค์เลยนะครับลูก เดี๋ยวเสียงจะไม่รบกวนเพื่อนนะ อินดี้ครับ สุนิตา ขอความร่วมมือในการปิดไมค์หน่อยครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน นักเรียนคะ นักเรียนเรามาดูกันนะว่า ซีดีวิดีโอที่เชอร์จ๋าจะเปิดให้ฟังนี้ ทั้งแอนดี้ สกอต เคท แล้วก็เพื่อนคนที่สี่คนนี้ เขาจะตอบเจนนี่ว่าอะไร Are you ready? Yes โอเคค่ะ ไปฟังกันเลย
Page six. B. Ask and answer.
ฟังเสียงเขานะ
What are you going to do? I'm going to go skateboarding. I have a skateboard and a helmet.
Number one.
What are you going to do? I'm going to go skateboarding. I have a skateboard and a helmet.
อ่า ดูเขามีคำศัพท์ให้ด้วย แอนดี้บอกว่าจะไปเล่นสเก็ตบอร์ด ซึ่งในตัวฉันเนี่ย ก็มีสเก็ตบอร์ดกับหมวกกันน็อก อ่ะ ดูข้อที่สองค่ะ
Number two.
What are you going to do? I'm going to play baseball. I have a bat and a mitt.
สกอตบอกว่าฉันเนี่ยกำลังจะไปเล่นเบสบอล เพราะฉันเนี่ยมีถุงมือเบสบอลกับไม้ตีเบสบอล
Number three.
What are you going to do? I'm going to play tennis. I have a tennis racket and a tennis ball.
และส่วนเคทบอกว่าฉันเนี่ยจะไปเล่นเทนนิส เพราะในมือของฉันเนี่ยมีลูกเทนนิสแล้วก็ไม้ตีเทนนิส
Number four.
What are you going to do? I'm going to go fishing. I have a fishing rod and a bucket.
ส่วนคนที่สี่บอกว่าฉันน่าจะไปตกปลา ก็เพราะว่าฉันเนี่ยมีเบ็ดตกปลาแล้วก็มีถังน้ำนั่นเองนะคะ อ่ะเมื่อนักเรียนฟังเรียบร้อยแล้ว เด็กๆคะจำกันได้นะ go fishing แปลว่าอะไรอ่ะ teacher จ๋า go fishing แปลว่าอะไร teacher จ๋าจะย่อลงให้นักเรียนตอบ go fishing แปลว่า
ไปตกปลา
ไปตกปลา
ไปต้องใช้คำว่าไปตกปลา
ไปตกปลา
Go tennis
ไป
ไปเล่น
เล่นเทนนิส
ไปเล่นเทนนิ
ไปเล่นเทน
ส Go skateboarding
นิส
Go skateboarding อ่ะเด็กๆคะขอความร่วมมือนักเรียนในการปิดไมค์นะลูกนะเพราะ teacher จ๋าจะไม่ได้ฟังคำตอบเพื่อนนะลูก Go skateboarding ก็คือ
เล่นสเก็ตบอร์ด
ไปเล่นสเก็ตบอร์ดและสุดท้ายสุดท้าย play baseball
เล่นเบสบอล
เล่นเบสบอลโอเคค่ะ เก่งมาก อ่ะทีนี้เมื่อนักเรียนจำคำศัพท์ได้ มีใครนะคะ จะบอก teacher จ๋าได้บ้างนะ ว่าเมื่อวานนี้ teacher จ๋าได้สั่งการบ้านไปใช่หรือไม่จ๋า
ใช่ค่ะ
อ่ะใช่ครับถูกต้องเลยอ่ะทีนี้ให้นักเรียนนำการบ้านมาโชว์ให้
ใช่ค่ะ
teacher จ๋าดูหน่อย ดูซิขอดูลายมือหน่อยซิขอดูการบ้านนักเรียนหน่อยซิว่านักเรียนเนี่ยทำเสร็จกันหรือเปล่าเอ่ย โอ้โห หน้าจอตอนนี้เต็มไปด้วยการบ้านของนักเรียนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก่งมากเลย แล้วก็ถูกต้องหมดเลยนะคะอ่ะ teacher จ๋าทบทวนค่ะ นักเรียนคะ อ่ะนักเรียนดูคำตอบตรวจคำตอบไปด้วยนะลูกทศรัตน์ครับโอเคเชื่อจ๋าเห็นแล้วนะทีนี้นะคะในคำตอบของนักเรียนอะไรนะลูก
ผมลอกมา ผมลอกมาจากหนังสือ
อ่าใช่ลูกนักเรียนสามารถหาคำตอบได้ด้วยตัวเองอ่าตอบเสร็จแล้วรบกวนปิดไมค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะทีนี้นะคะเชื่อจ๋าเชื่อว่านักเรียนเนี่ยตรวจคำตอบในหนังสือกันแล้วทีนี้จากเมื่อวานเชื่อจ๋าบอกว่าให้ข้ามข้อ A ไปก่อนทีนี้ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาดูในส่วนของข้อ A กันลูกในส่วนของข้อ A เมื่อสักครู่นี้นะคะมีเจนนี่มีเคทมีแอนดี้มีสกอตแล้วก็มีเพื่อนอีกหนึ่งคนเขาเนี่ยมีอุปกรณ์อยู่ในมือทีนี้หน้าที่เราค่ะลูกให้นักเรียนดูแม็กซ์ ดูในมือแม็กเขาถืออะไรนักเรียนก็ดูคนแรกอ้าวตัวอย่างให้แล้วถือว่าคนแรกนักเรียนผ่านไปนักเรียนจะทำให้เชื่อจ๋าอีกแค่สามข้อ เอมมี่มีอุปกรณ์อะไรติ๊กในช่องของเอมมี่ แมรี่มีอะไรอยู่ในมือสองอย่างติ๊กในช่องของแมรี่ช่องที่สามและช่องสุดท้ายคือโจให้นักเรียนติ๊กดังนั้นนะคะแต่ละบรรทัดจะมีติ๊กแค่อย่างละหนึ่งเท่านั้นใครมีติ๊กสองให้นักเรียนทบทวนแล้วกลับไปดูคำศัพท์อีกหนึ่งรอบเชอจ๋าให้เวลานักเรียนทำสองนาที จับเวลา
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะลูกนะ
ครูครับผมยังไม่ทำอะไรเลย ผมกำลังแต่ง
ทำได้ครับทำได้ลูกทำได้ทำได้
กำลังอยู่ โอเคบอก
ผมทำหมดแล้วครับ
โอเคเก่งมากๆอ่ะทีนี้
ทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวานครับ
ใครทำเสร็จ อ่ะนักเรียนคะฟัง teacher จ๋าก่อนนะลูกนะใครทำเสร็จให้นักเรียนตรวจคำตอบไปพร้อมกับ teacher จ๋าแต่ถ้าใครไม่เสร็จอ่ะเราจะมาทำไปพร้อมกันค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูในส่วนของ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะโอเคบางคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ครับครับ อ่ะเดี๋ยว teacher จ๋า
เสร็จแล้วค่ะ
จะให้สัญลักษณ์นะคะ teacher จ๋าขอเป็นสัญลักษณ์แทนการนะคะ ขอสัญลักษณ์แทนการติ๊กถูกนะลูกนะอ่ะ teacher จ๋าขอสัญลักษณ์ดังนั้นคนที่สองเอมมี่มีอะไรลูก เอมมี่ช่องนี้ก็ต้องเป็น a skateboard ใช่ไหมลูกกับอะไรนะ สเก็ตบอร์ดกับอะไรลูก
Helmet
อ่ะ helmet ก็จะเป็นช่องสุดท้าย โอเค
เราไม่เคยเห็น
ก็จะเป็นช่องสุดท้ายอ่ะ teacher จ๋าขอ ใช้สัญลักษณ์แทนนะคะ ก็จะเป็นสเก็ตบอร์ดกับ helmet อ่ะทำไปพร้อมกันนะ แต่นักเรียนต้องติ๊กถูกให้เชอร์จ๋า ต่อไปค่ะ แมรี่มีอะไรคะลูกแมรี่
มาไม่เดี๋ยวก่อน
แมรี่มีอะไรลูก
เทนนิส
อ่า แมรี่ก็ต้องเป็นอะไรลูก เทนนิสอะไรคะ ช่องนี้เลยเห็นไหมว่ามันไม่ มันจะไม่ซ้ำกันในแต่ละข้อเห็นปะว่ามันไม่ซ้ำกันเลย ก็คือ tennis racket กับ tennis ball ก็คือช่องนี้ก็จะเป็น tennis ball นั่นเองนะคะ อ่า teacher จ๋าก็จะแทรกไป และสุดท้ายมันมีหนึ่งช่องที่ เอ้ย มีอีกสองช่องที่ยังไม่ซ้ำกันเลย ก็คือ โจจะต้องบอกว่าตัวเองมี มีอะไรลูก
Fishing rod
อ่า fishing rod กับ a bucket โอเค fishing rod กับอีกอันหนึ่งก็คือ a bucket โอ้โห ปรบมือให้ตัวเองหน่อยสิคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย โอ้โห ป สี่ นี่เก่งทุกคนเลย เก่งมากๆเลยค่ะ เก่ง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 ลูก อ่ะ ทีนี้
ครูครับยังทำไม่เสร็จครับ
ไม่เสร็จไม่เป็นไรครับ ให้นักเรียนนะคะ ดูนะคะ ตามนี้เลยลูก แค่นักเรียนติ๊กนะคะ ตามข้อแล้วก็ไปตรวจคำตอบในนะคะ หนังสือเรียนได้ นักเรียนคะทำไมวันนี้เร็วจังเลยอ่ะ หมดเวลาแล้วอ่ะทำไมมันเร็วอย่างนี้ อ้าโอ้โห อย่างนี้สั่งการบ้าน เด็กๆคะ เด็กๆคะที่บ้านมีคัดอังกฤษแล้วหรือยังลูก
ยัง
อ่า
ยัง
ยังไม่เป็นไรค่ะ ดังนั้นวันหยุดวันพรุ่งนี้ให้นักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนแบบฝึกหัดของตัวเองที่เชื่อจ๋าให้ หน้าสอง หน้าสาม และหน้าสี่ให้เรียบร้อย แล้วเรากลับมาเจอกันในวันพฤหัสบดีสำหรับวันนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
สำหรับวันนี้บ๊ายบาย คิดถึงทุกคนนะคะ บ๊ายบาย